สวัสดีค่ะ คริสซี่นะคะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกมาแล้ว The Secret โดย Rhonda Byrne หนังสือที่พูดถึงกฎแห่งแรงดึงดูด หรือ Law of Attraction มันไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงบวกธรรมดา แต่คือการเข้าใจพลังของความคิด ความรู้สึก และการตั้งใจ จนสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้จริงๆ กฎแห่งแรงดึงดูดคืออะไร Law of Attraction คือพลังที่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกจะส่งคลื่นพลังออกไป ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันกลับมา ถ้าคุณคิดถึงสิ่งดีๆ คุณจะดึงดูดโอกาสดีๆ ถ้าคุณจมอยู่กับความกลัว คุณจะได้สิ่งที่ตรงกับความกลัวนั้นเข้ามา มันไม่ใช่แค่เวทมนต์ แต่เป็นการตั้งค่าจิตใจและพลังงานของคุณให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ ความรู้สึกคือตัวนำสัญญาณ รอนดาเบิร์นบอกว่าความรู้สึกของคุณคือตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังดึงดูดอะไรอยู่ ถ้าคุณรู้สึกดี มีความสุข แม้แค่เล็กน้อย แปลว่าคุณอยู่ในพลังงานที่เหมาะกับสิ่งดีๆ ในทางกลับกัน ถ้าคุณรู้สึกกลัว อิจฉา หรือขาดแคลน คุณกำลังส่งคลื่นพลังงานนั้นออกไป และจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันกลับมา ขั้นตอนสามอย่างในการใช้ The Secret หนึ่ง ขอ ชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการ ต้องคิดแบบเฉพาะเจาะจง เช่น ฉันอยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทจากธุรกิจออนไลน์ สอง เชื่อ เชื่ออย่างมั่นใจว่ามันเป็นไปได้โดยไม่ต้องรู้วิธี แค่รู้ว่าฉันสมควรได้รับสิ่งนี้ สาม รับ ปล่อยใจให้มีความสุขราวกับคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว ลองจินตนาการและรู้สึกไปพร้อมกัน ระวังความคิดด้านลบ เราไม่สามารถควบคุมทุกความคิดได้ แต่เราควบคุมและเลือกโฟกัสได้ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกไม่ดี ให้เปลี่ยนจุดสนใจนั้นทันที เช่น หายใจลึกๆ ฟังเพลงที่ชอบ นึกถึงสิ่งที่ขอบคุณ เพราะสิ่งที่คุณต่อต้านจะยิ่งโตขึ้น แต่สิ่งที่คุณปล่อยผ่านจะค่อยๆจางไป ฝึกใช้กฎแห่งแรงดึงดูดในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เขียน List of Gratitude สามอย่างที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกเช้า สอง พูดกับตัวเองหน้ากระจกว่า วันนี้ฉันเลือกพลังบวก สาม ทำวิชั่นบอร์ด ติดภาพสิ่งที่คุณต้องการ สี่ ใช้คำว่าขอบคุณให้บ่อยกว่าที่เคย ทุกความฝันของคุณไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง ความรัก ความสุข หรือสุขภาพดี ล้วนสามารถดึงดูดเข้ามาได้ ถ้าคุณตั้งใจ ชัดเจน และรู้สึกเหมือนกับมันเป็นของคุณแล้ว The Secret ไม่ใช่แค่การหวัง แต่มันคือการเลือกใช้พลังที่คุณมีอยู่แล้วในตัวคุณทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่า วันนี้ฉันเลือกดึงดูด แล้วเติมสิ่งดีๆของคุณเข้ามาเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ